สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับน้องทันยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้มาอยู่หลังบ้านเด้อจ้าพี่น้อง มาอยู่ครัวจ้า เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดเนาะจ้าเนาะ น้องทันล้างเห็ดไว้จ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดไคมาจ้าพี่น้องจ้า เห็ดตะไคเนาะจ้าเนาะ ของมักเลยจ้าพี่น้อง วันนี้สิเอามาล้างแล้วก็สิเอามาย่างแล้วก็ซุป ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วจ้า สิปิ้งเห็ดเนาะจ้าเนาะ สิปิ้งไฟอ่อนๆ เดี๋ยวถ่าไฟมันกล้าก่อนจ้ะ ให้มันยุบจักหน่อยก่อน ก็สิพามาปิ้งเนาะจ้ะเนาะ ดังไฟหม่องดังไฟจ้ะ นี่ อันนี้คอกไก่หม่องเก่ากับสระหม่องเก่านะจ้ะนี่ นี่เป็นอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ให้น้องทันให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ มีแต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้องจ้า น้องทันมักๆ เด้อจ้ะนี่ น้องทันล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างให้มันสะอาดแล้ว เห็ด ดอกบานแล้วล่ะจ้ะ เขาเจ้ามาขาย บ่ได้ไปเก็บเด้อจ้ะนี่ เบิ่งจ้ะนี่ บัดนี้ก็สิมาย่างกันเนาะจ้ะ บัดนี้พี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นไฟย่างเรียบร้อยแล้วจ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ แซ่บๆ เด้อจ้ะมื้อนี้ มาๆ เด้อจ้า ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล มากินซุปเห็ดเฟืองนำกันเนาะจ้ะ โอ้ ซุปเห็ดเฟือง เห็ดไคนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดมันสุกจ้ะบัดนี้ เริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า กลิ่นนี่แบบหอมขนาดจ้ะ เบิ่ง สะออนขนาด เป็นขี้เป็นขี้ก็มีเด้อจ้ะนะ สิซุปแซ่บๆ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เพิ่นถืกไฟแล้วเพิ่นยุบจ้ะ สิตำแจ่วเห็ดตะไคแซ่บๆ สิออก <laughs> ร่อนออกแต่เห็ดเฟืองจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ วิถีชีวิตอยู่บ้าน ยามมื้อแลงก็เฮ็ดแนวกินจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดมาตำเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้พี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยจ้ะ ซุป หรือว่าแจ่วเห็ดไคของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า บักพริกกะจี้หอมๆ เห็ดไคกะปิ้งหอมๆ นี่จ้ะ อาหารแลงเฮา แล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง แนวกินแลงจ้ะ นี่มีผัก อันนี้อันคั่วหมู อุ่นกินจ้ะ มันเหลือเนาะจ้ะเนาะ ปิ้งปลาขี้โกะ แล้วก็นี่แจ่วเห็ดไค เด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้ะ บ๊ายบาย